สวัสดีครับ Thai and Turkey kitchen ยินดีต้อนรับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ตัวด้วยนะครับ Bir saniye.
ครั้งที่สามแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ตัวจะให้แม่ดูอะไร
นี่
เกมอันนี้ตัวทำเองเหรอ
ดูจาก YouTube ทำครับ
อืมแล้วถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นรูปอย่างอื่นก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
เปลี่ยนเป็นรูปมะม่วง เป็นรูปกล้วยก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วทำมาจากอะไรไหนลองเปิดให้แม่ดูสิ
นี่
เป็นโปรแกรมหรือยังไง
เขาทำใส่เกมในนี้
อืม
แล้วก็ เขา ใส่เกมแล้วก็เล่นอานุนได้
ก็ทำเล่นเป็นเกมแบบเมื่อกี้ใช่ไหม เราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้ใช่ไหม ไหนลองโชว์ให้ดูที่มันเป็นเลือกอะไรได้มั่ง เลือกเป็นมะม่วง เป็นกล้วย เป็นอะไรยังไงได้มั่ง
เหรอ
แม่ก็ไม่รู้เรื่อง เนี่ยเราจะเลือกเป็นพื้นอะไรก็ได้ใช่ไหมข้างหลังมันอะ background ใช่ไหม
ได้ครับ
แล้วแต่เราจะชอบอันไหนมันมี background ให้เลือกอย่างนี้เหรอ อ๋อ
ตัวเซ็กซี่อันนี้
แต่ต้นเลือกอันนี้อ๋อเลือกกับอะไรถ้วยกับ
นี่
แอปเปิล
อันนี้มันเป็น
แต่ต้นเลือกถ้วยกับแอปเปิลอันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ไหมครับ เขา โชว์โค้ดแล้วก็ให้เขียน
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องใส่อะไรแล้วก็อันนี้ก็ใส่แล้วก็
อืม
เล่นแบบนี้ได้
อืม อืมเก่งมาก
แต่โต๊ะทำสีเรียไม่ได้ก็เลยลบ
อือฮึแม่ก็ไม่เข้าใจว่าตุเล่มันเป็นอะไร จะเป็นสกอร์หรือเปล่าจะแปลว่าสกอร์หรือเปล่าภาษาตุรกีแม่ก็ไม่แตกฉานด้วย
ไม่
<laughs> โอเคทำได้แค่นี้ก็เก่งแล้ว ดีมาก เยี่ยมมาก บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อะไรดีใจอะไร
ตอนเมื่อกี้ ทำเกมอย่างลึกแล้วลบแล้วก็ทำอีกตอนนั้น สุเรไปโอทู อย่างเดียวก็เลยไปไม่ได้ตอนนี้ไปได้แล้วได้
ทำได้แล้วเหรอ น่าจะเป็นสกอร์มั้งที่พูดถึงเนี่ยแม่ก็ไม่เข้าใจ
ไม่ใช่ครับ
นะไปดูสิทำยังไง
นะครับ อันนี้เป็นสกอร์ อันนี้เป็น
อืม
Süre
สุเร
นี่ süre จาก29
สุเร
azaldı แบบนี้ Bir saniye. 30 saniye topladı แค่ไหนทำแบบนี้
อ๋อ ตั้งเวลาว่ามันกี่นาทีใช่ไหม แล้วถึงจะหมดเวลาแบบนี้
ใช่ครับ
อ๋อ ทำได้แล้ว โอเค เข้าใจแล้ว ถ้าเป็นศูนย์ก็หมดเวลาถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
นี่เกือบจะหมดแล้ว
อืม แล้วมีสกอร์ด้วยสกอร์ก็มี
นี่สกอร์เป็นอันนี้ครับ
โอเค süre แปลว่าเป็นเวลา ถ้าอย่างนั้นนะ โอเค เข้าใจแล้ว bye bye เป็นไงเมื่อกี้ฮะ
เมื่อกี้เตอใส่มาใส่ที่ต้องมาใส่ที่ลองเปิดจาก Google แล้วก็ดูปิด เป็นอันที่ สองแล้ว
โตโต้
เหรอสามเหรอ
แปลว่าโตโต้ save ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครั้งที่สามแล้วเหรอ
ใช่
โอ้ย
สองเหรอ
พยายามต่อไปลูก <laughs> เดี๋ยวก็ทำได้
อันที่สอง
อันที่สอง เอ้ยอุตส่าห์ทำแล้วก็หายไปอีกแล้ว ทำแล้วก็หาย ทำแล้วก็หาย ไม่เป็นไร ฝึกไป เดี๋ยวก็ทำได้เอง โอเคไหม
โอเคครับ
โอเค เก่งมาก